จังสินนะเด้อเอาปัน,นอันนี้เรื่องอาหารกายเด้ออาหารกายนี่คนก็บปจักติจะแต่งกินซากินไส้กินจนเส้นาเส่หลังสร้างทุกข์ให้ครอบครัวเจ้าของกบบ็บกคดบางคนแม่นตัวนาะ เพิินไปหาหมูหาอย่างกินกันจนเมาบากลับมาเฮื่อนแม่บ้านพนาบูดโมยู่อยู่สร้างทุกขให้แกเมียเจ้าของกันยังบกเกิดโง่บ่มันเกิดจากอย่างร่างกายหรือใจใจพี่ว่ามันเกิดจากร่างกายไดร่างกายมันไม่รู้เรื่องอะไรมันเป็นท่าดีที่คดินน้ำไฟลมเพื่อรถเท่าวขีมาเนี่ยร่างกายนะ รถเท่าเคมานี่ก็มีดินมีน้ำมีไฟมีลมพุทธเจา้าราสรีระยนต์อันนี้ร่างกายเปรียบเสมือนรถร่างกายเ่านี่นะมันต้องเติมนะ้ำมันถึอเท่าทีรถนี่บอกขั้นไหนก็สร้างเข้าขิ้เขียนไววว่าดีเชลอย่างเดียวแมนบอคขันเสือกกระโหลกไปเติม, <laughs> มเป็นสิ้นใส่ความจริงมันดีก็ดีเซลไตแต่ว่ามันบ่ถูกกันมันใส่บ่ได้ นอกคือกันรถก็ดีเอานามไปใส่ก็พ่ได้ไลยจังสินะเพราะไนว่าโชเฟอร์ขี่งโงรถมันับพังบังกระเสียไปบ่ได้เห็นบ่คอนี่ฉันใดผู้ที่มีสรีระยนต์ร่างกายเปรียบเสมือนรถนี้คันดูแลเปลี่ยนเติมน่ะมันพิษนะเสียหลักนักกว่านันไปใส มันแรงถกคุกเลยเห็นบอติดคุกติดตารางเพราะอะไรเติมน้ํามันผิดทั้งหมดเลยเห็นบ่สูบยาเนี่ยกับโรคปอดแมนบอกพญ่หมอพันวานได้หนิแมนบอฮัน่นแต่ปพนันก็ควัเกี่ยวงอนอยู่เขาเขียนมาขังสร้างว่าสูบบุหรี่เป็นโรคมะเร็งหอดพ่ย่านเบิงได้หรอ เป็นย่อนอย่างเป็นย่อนกายหรือใจเห็นบอจังสีนาเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของกายนี่เราให้อาหารกายอย่างดีแล้วนะ่ะอย่าลืมให้อาหารใจด้วยร่างกายนี้เราต้องนึกถึงว่าโตมาเพราะอะไรโตโตใหญ่ไม่ย่อนอย่างหรั เออน้มแม่กับเขาแบ่ใหญ่มากบางคนมันบ็คืดจังสันสะมันรถก็คืดไปหาเหล่าหาเบียไปยังสันนพใหญ่เนอเห็นบะมันรถเติมนะ้ำมันผิดพ่อแม่ไปผู้ผลิตรถคันนี้เติมน้ํามันมาให้อย่างดีคือน้ํานมและอาหารข้าวปลาอาหารนี่มีโอชารถจึงเจริญเติบโตมาได้จังสินะ บัดใหญ่คือมาแล้วรถประจักีบจักแด่นขนาดที่ถามผู้ผลิตรถเจ้าหน่อยคุณพ่อครับคุณแม่คะหนูโตมาเพราะอะไรผมโตมาเพราะอะไรกันพ่อกันแม่บอเล่าสิลูกเบียสิลูกก <c oughs> ็จังกินจังเติมสตัวมันจังถืงอหอดภาถามหมดพอหพอดแม่วันนี้แม่บัดพ่อไปสื่อรถเติมนน้ำมันอย่างเพิ่นถามแม่บอ จะได้ดีเซลเดอะอได้เบนซิน,นจะได้เติมกาเติมแกะต,ต่างเห็นบอได้มาแล้วรักษาย่างดีเขียนไปพร้อมบางคนดีเชียวคน,นเห็นบอบัตรถดขั้นนี้เป็นอย่างบดูแลกันนอะเนอะอันนี้งานบุญได้นี่ พ่อเข้าใจตัวนอ้อแล้วบนันิแล้วอแค้มจัดหมอก็บอให้กินบงลงุงพอหนึ่งอยู่วัดเก่าเดียวนี่พนมาจากไปนคนปรปฐมไปอยู่น้ำาจารย์นปริต <c oughs> <c oughs> นำป่านิสิตส่อยู่จังสี <c oughs> จนไปบทเป็นบวมขืนบนันี้ก็ไปอยู่บ้านอยู่บ้านอนะวรังพันษานะ่มาอยู่วัดเกา่า ไปหาหมอเด่นขาดพันษากรยอมมึงเนี่ยกินเข้มโพดหลายมึงเนี่ยหลงตาเมื่อเมื่อผุดน้องปัจจุบันวดน้าปลาสามขวดอยู่หมองเันกินข้าวฉันเข่าหลงตาเบาให้นองใส้พันว่าเป็นอย่างเบ้าหนีล่ะพันผมเอาหนี่พันกระดาผมพันว่าอยากให้อ้ายตายบ่กหลวงตาทว่าจริงจแล้วพันดาผม เห็นบ่ามันนี่ให้ฉันเข้มวางสองเสมอนั่นปวดหน้า่าพอโอมมาพอเลยไปหาหลวงตาเมื่อก่อนนั่นผมปวดตนปวดตัว,ม,ว,ตวมันบวมหลวงตาผมจะไปหาหมอหมอตองปล่อยให้มันตายหนวดหลวงตาว่า <c oughs> เฝ่าเมื่อไว้ปัญญยังคันสีกินอยู่จังสี่หลวงตาบรักษาดอก งอตายแต่ก็ว่าจะเดี๋ยววาน้ำป่าเ <c oughs> จ้าสินะบางทีหรอเจ้าของทีตายอยู่พราะโกโซโกโซนี่เดียวนี่ะกันย้างเร้าใส่น้าป่าอยู่คือเก่าจริงสินะอันนี้พูดถึงเรื่องเติมน้ำมันผิดเห็นบอกชีวิตย่อมเป็นทุกอย่างนี้เข้าใจเนาะ <c oughs> อันนี้เรื่อง <c oughs> อ้าวบันนี้เ <c oughs> มื่อเราให้อาหารกายอย่างดีซบาบันนี้ถูกต้องแล้ว สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตคือจิตนั้นก็คืออาหารใจอาหารใจคืออะไรเอาบัา่ยพร้อมพอนถามพอมหาหนี่ดอ,อกอาหารใจคืออย่างบัจจักปัจจุบัเห็นบ่เฉพอมันก็กินบพเป็นบัจจักาาบางเถ่อก็ดีเอาฟังเด้อ ปีติธรรมความเอิบอ,อิ่มเห็นบอภาจนันเท่าสามคุณงางความดีแต่ละเตือนมันอิ่มใจเพื่อการกร็แหฮกองกระถินขึ้นจะจีนนาเมื่อพออมพอรอิ่มใจบอแม่อํมพรเนาะพอสะอาดเนะาะบอกพิษบอกถืออยู่ <c oughs> จังสีนนะ ญาิพี่น้องมารวมโมทนาถามแน่อิ่มใจไหมนั่น,นแหละชื่อไว้อันนี้อาหารใจเดอ้ออยากให้ยูจังสิจิตมันจะได้มีอาหารจะได้เอบอิ่มหนาสิบบูดปล่อยก็บ่เป็นดาก็บ่เป็นเขียก็บ่เป็นจังสินะขันจิตมันได้อาหาร อิ่มอิบอิ่มเหล่าจช่นานอะเอาความจะเป็นของชีวิตคืออะไรต่อไปก็คือเครื่องประดับัญญนี้แต่ว่าอาหารอันดับหนึ่งนะคันบริกินอาหารนี่ขาดอาหารกายกายก็ตายถ้ามีแต่อาหารกายใจขาดอาหารทำชั่วได้เห็นบอขีค้านก็ขีค้านแมนบัดเน้ นนอหนึ่งเข่าซุกแล้วจัง่วัด้ลูกอยู่บางคนให้ถ้าคุณหนึ่งให้กินน่าจะลูกมาล่างถวยซอยก่อนแมนบอที่ข้ามตายก็ไอพันจมในใจดอกว่าบางคนจังที่นะ่ะ เห็นบหมันเป็นประนันที่ดีนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดยิความจำเป็นของชีวิตมนุษย์เราประการที่สองก็คือเครื่องประดาับก,กายเห็นบหมัารสว่าบงเสือนุงผ่ายางไปเขาเอิ่อังฮะเอื่องเอิ่เป็ดนาอน <laughs> เห็นบอจังสีนะำมันจําเป็นอันนี้มนุษย์เท่าได้นี่เครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอรณ์เพชรนินจินดาถามญาติโยมีนะเครื่องประดับกายภายในละ่ะคืออะไรได้ประดับให้มั่นคัแเลยบอสนอกเอาต่อไป็นรตาฟังบังเครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอรณ์เพชรนินจินดาย้ำนะเครื่องประดับกายภายในคืออะไร ร่างกายจิตใจฮะใช้ก่อนศีและธรรมเออ,เอฟังเนาะบันีิตอบให้มันถือข,าขาบับขับ่นเด้อขันถือเครื่องหนึ่งก็แต่กระกแน่นเครื่องหนึง่งเนาะสีลาภร อาพรแปลว่าเครื่องประดับสีหลังคือศีลอันนี้คือเครื่องประดับกายภายในเนอ้อเพื่อแยกออกสองส่วนหลางกายนยีย่ยอโยมทั้งหลายเสื้อผ้าผพรเอนนิ่งจินดาน,นีอันหนึ่งประดับงามแต่ถ้าประดับงามงามแล้วเครื่องนุ่งหงงามแล้วถ้าไม่มีศีลเป็นยังไงงามบอหันเห็นบอมันเศร้าง,งามอีดีไหนเพียงนาบูดอย่างเดียวเท่านี้ก็ คนบ่นมิศีลมันตาบูดโมยู่รถได๋เห็นบ่จังเลยกระปั่นตีคุมตากับมันงามบ่ <c oughs> <c oughs> จังสิหน่แ <c oughs> <c oughs> มันแต่งตัวดีๆนาบูดโมยูมันจะเป็นตะเบิงอย่างพกกวนกูกูที่ไปงอนคุ่นะ่ะยังด่าอีกตั้งหากสิ ปนัตกป้าแต่งแต่งตัวอย่างดีใส่สุดอย่างดีบางคนนะวานอเห็นบอกนอกจากนั้นกินเหล้าเมาอยากกระ벙งามแต่งตัวดีสาัยกษัร้างจะวา่าหลวงตาว่าอยู่ประจำว่าเราไปงานมีที่มีเกียรติเขาเชิญเราไปแต่ละคนก็พยายามแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยงดงามตามฐานะของใครของมัน เมื่อไปถึงแล้วเจ้าภาพเอาเหล่าต่างโตไหวเงิดบอ่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติเงิดบอหลวงตาไปเทศบางบอนจัดสิเศศอย่างโตเพิินมิแต่เหล่าคนกินเหล่าก็ยุ่กินอยู่จังสันเทศบประเทศมันประเทศปเทศแบบใหนนะ้หลวงตาวะ พระเทศไประเทศมาลอยนี้ลอยหนีลยยังวะ,ะแผนขี้เราเนาะเจ้าจินนะปันนั่นอีรีใดมันก็บกง,งามจังจินะไันนั่นแม่ออกบางคนพันพันจมลงตาฟังลงตาเลยว่าไม่ออกก็มาขัวขี่เหล่าบอแมนบอกมันลงตาบอแมนบอกขาน่อยพนะขาน้นนอยบไดแมกเจ้น้อยขัวขี่เหล่านี่พอนะ แมนบอกวไม่ออกแมนขน่อยเพราะนะยืนยันลวงตาเลยว่าถามเนี่ยเวลามีงานมีการเคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงกันไหมไมีอยู่ลวงตาบาอยังบอกว่าสุมน้ำหนาสร้างกรรมมากขึ้นโตเว,ว,ว,ว้าเนี่ยเห็นบ <c oughs> <c oughs> จงที่นะงานทุกงานจะมีเหล้าเชิญแขกพี่น้องมาแขกผู้มีเกียรติมามาถึง กินเหล้าบางคนก็เลยทำลายเกียรติเขาป้าน,นันบอเชิญมาร่วมบุญแต่เอาเราเลี้ยงหนังเงือบอเห็นบอกน่าคิดนหะลพ่อใหญ่นะาะบันนี้เขาจะมากินแล้วบางเถื่อมันก็คนบางคนมันก็ประจักษ์พ่อเด็กินจนเมาบัณนี้ก็เมื่อบานบัณนี้เถือเมียทั้งบานบอสสบายใจหรือพ่อแม่บอสสบายใจบางเถื่อก็ทะเลาะวิวาดกัน กรรมอันนี้จัดสรรให้เห็นไหมพระแนือพูดได้ได้ผัวกินเหล่าแมนเบิร์ตพอดีกันบอจังสีนะมันต้องหู้จังสีได้ก็แทงกรรมพุทธเจ้าบรรดาดไว้นะ้เฮาเหตุอย่างก็ได้อันนั้นคือเขากินมาเผิดมันหวานนี่แมนบอแมนบอพ่อใหญ่กินหมกเน่ามันหวานบอ มันกรสมกินมังนาวอยากให้มันหวานมันบอดายเพราะฉะนั้นเลี้ยงเหล่ามูแล้วอยากได้ผัวไม่มีกินไม่กินเหล้ามันก็บอดายเห็นบอกกฎแห่งกรรมจัดสรรให้อย่างเ <c oughs> นอสมปรารถนา <c oughs> สันตัวจังสินะเพราะฉะนั้นเครื่องประดับกายภายในเนี่ยสำคัญมากเดอ้อ เครื่องประดับกายภายในนะ่ะและนอกจักหันนักกว่านี้อีกคันผัวนอกใจเมียงามไหมงามบอแม่ออกหันเห็นบอลงตามเพรานเขาเ่ยได้นี่ขันเมียนอกใจผัวเนี่ยงามบอบองามมีหันซ้ำานี่หนึ่งมันขายเครื่องประดับกายภายในมันเบิดความงามกันตัวแบบแบบนี่งามบอ จะมาไปหาผู้แสผู้สาวมา่หอยไปเห็นงานตัวแม่งามบ่เห็นบ่แล้วก็ปล่อยกันอยู่แบบแบบงามบ่จังจีนาะคนมันไม่งามเพราะขาดสีจือไว้เนอเพราะนั้นเครื่องประดับกายภายในคือสีลาพรเครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอรอนเพชรนิ่งจินดาเป็นต้น ถ้ามีทั้งสองอย่างนี้แล้วงามตัง้งแต่เกิดเกิดมาเป็นเด็กก็งามเป็นหนุ่มเป็นสาวก็งามกลางคนก็งามวัยเท่าวัยแก่ยิ่งงามพญายัยไมยัยขคนมีสีนีลูกหลานนี่เข้าลบดีขนาดขันเถาเท่าใดห่างกินเหล่าเลยเหลาเาเาเ่าเท่าเถาเท่าใดไปหาเลรนแสเลนสาวู้ญน้อยเขาเอิน,นอะไรเขาเว่าอ,อย่าง เหมือนพญานาคบอกเถ่าหัวงูเดี๋ยวนี้มันเถาพญานาคแมนบอกมันหลายหัวพวดเจ้าจีน่ะเขาก็บอกเขาหลบเห็นบอกจังสี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนอศีลจึงเป็นความจําเป็นสําหรับชีวิตเพราะฉะนั้นเนอพทธเจ้า,าแสดงไว้อยากให้พวกเขาทั้งหลายเข้าใจจังสีแล้วจะได้นําเอาศีลนั้นมาประดับที่กายและที่วาจา จะได้เป็นคนงามและไม่เป็นบาปด้วยศีลนี้อย่าลืมว่าเป็นศีลของสังคมโลกมนุษย์สังคมใดก็ตามถ้ามีศีลสุขสงบเย็นตั้งแต่เกิดจนตายสว่าอยยุบอนได้กระสางคันมีศีลเ,เย็นอีลี่สวรยุโรตัดนี่แมนบะโตถ้าทุกคนมีศีลจะกล่าหูย มื่อก็ดีแต่นอยู่น้ากันด้วยความผาสุากแต่คนผูใ้ใดผู้หนึ่งเนีนอกรูนอกตั้งเนียประชุมกันโวนเห็นบ่ก็ชี้แจงว่ากล่าวตักเตือนหนักกว่านั้นก็ไล่ออกเลยผู้น่ะมันทีธรรมดาบัางขาดศีลนั่นสังคมทุกสังคมสรุปจะตั้นครอบครัวก็ตามสังคมหมู่บ้านก็ตาม,ต,ามตำบลอำเภอจังหวัดประเทศก็ตามทั่วโลกก็ตาม ถ้าทุกคนมีศีลสังคมนั้นสุขสงบเย็นทั้งนั้นเหมคุกตารางไม่ต้องมีดีประนึ่ศีลไหมเนอนอกจากเครื่องประดับกายภายในภายนอกแล้วพอหรือยังชีวิตขอ,อนี้ยังเห็นบอรักษาศีลดีอยู่แต่อาจจะงหงุดหงิดไม่สบายใจอาจจะมีแม่นบอเห็นบอเ,เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องประดับใจด้วย เครื่องประดับใจคืออะไรเอาคันบองหูจักเครื่องประดับมันก็บระจักเอามาประดับจังสีนะคันบองหูจักเครื่องมันเครื่องประดับกายภายในเครื่องประดับใจคืออะไรธรรมมาพรเจอไว้เด้อแยกกันเด้อโยมแม่เด้อ กายนี่วาจานี่มีศีลเป็นเครื่องประดับส่วนจิตใจนั้นมีธรรมะเป็นเครื่องประดับแยกออกจากสี่นะเข้าใจตัวปฏิบัตาเทศบอเป็นจักเทือ่อพ้ใดเทศประจบแลกัก็ัาธุมีจัด <c oughs> <c oughs> นอกพญายนิโมันจะเป็นจังสันนระลังเือกัน <c oughs> มีจั ประจักหอย่างพ่นวาจังสีนาะเอาเข้าใจเนาะธรรมาพรอาพรเป็นเครื่องประดับธรรมะคือสิ่งที่เย็นสิ่งที่สะอาดสิ่งที่บริสุทธิ์อันนั้นคือธรรมะสิ่งที่ถูกต้องคือธรรมะถ้าเอามาประดับไว้ที่ใจเลยใจกัดเย็นเย็นอยู่ผพ้อเดียวกัดเย็น สบายอยู่กับผัวกับเมียกับลูกกับลานกับปีกับนนองกับเย็นสบายเห็นบอกทางานทั้งวันเย็นสบายเพราะมีเครื่องประดับใจด้วยเพราะฉะนั้นศีลธรรมนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสําคัญต้องคู่กันกับกายและใจชีวิตจึงจะสมบูรณ์แบบ